อะไร บ่าเดี่ยวนี้น่ะ อี่ป้อขอเป๋นกำขอเต๊อะ อี่ป้อขอลำไยไปขายหื้ออี่ป้อกำอะ เอนะ 30 ป๋ายก่อเน่อ บ่าเดี่ยวนี้น่ะ
ก็ละขายเสี้ยงแล้วลออี่ป้อ โอ้ย
ก็ไปเสี้ยงตี้ไหนหั้น อี่ป้อเก็บมาบ่าเดี่ยวนี้อะ
โอ้ อี่ป้อไปปาตี้ไหน
ไป อี่ป้อไปแล้วไปผ่อ
แล้วไปละขายเสี้ยงแล้วนะ
เออ ไป ไปผ่อไป
ตี้ไหน ไปหมู่น่ะ
ลูกเดี๋ยวไป
เอ๊ะ
เออ ไป ไป แล้วมาผ่อนี้ ไป มาผ่อเลย
ตี้ไหนป้อ
มานี่ มาเจื้อนี่ หาละเนี่ย เนี่ย
โอ้
ก็นี่แหมันออกนะ หันก่อ
ก็แล้วว่าละขายเสี้ยงแล้วนะ
ก็มันจะไปเสี้ยงนะ อย่าบอกเบอร์เหียบ่าเดี่ยวเนี่ย
มันมาออกแต่ออกว่า
ปวดโถ ตี้อื่นก็มี คันอู้บ่ได้
เปิงอี่ป้อมาของมีหน้าแหม
มี
หน้าแหม
ก็นี่ก็มีแหมนะ เปียกข้างหลังนี่ก็ออกมาแล้วปุ๊บ มาเล่น มาเล่น
โอ้ย อย่าไป โอ้
หาละ หาละ เนี่ยก็บอกแล้ว
โอ้ย อี่ป้อมาขอ
อันเนี้ย ละว่าละไปขายเสี้ยง
ก็แล้วว่าละขายเสี้ยงแล้วนะ มีแหมก่อ
มี
มีแหมอยู่กะ
ไป มาผ่อ ไปผ่อ ไป อะไรมาผ่อนี้ อ่ะ
มีแหมอยู่กะ
มี มาผ่อนี้ อ่ะ เนี่ย หาละ เนี่ย โอ้ ผ่อนะ ปุ๊บ มาเล่นหาละอย่างน่ะ
แล้วมันละขายเสี้ยงแล้วนะ
หาว่าขายเสี้ยง มันมาผ่อ มันเสี้ยงเนี่ย
มีอยู่ก่อ
มี
มีไหน
โอ้โห ทำโมงอยู่ด้วย อะไรมาผ่อเนี่ย มาเข้ามานี่ มาผ่อนี่
มีไหนแหมกะ
โอ้โห ตามเถิงหัวอี่ป้อลูก โอ้โหนะ
โอ้
อันนี้ก็แม่นะเนี่ยลูก ผ่อนะ
โห มาออก สุแม่เลยป้อ
เนี่ยหาละ
แล้วก็เลยว่าละขายเสี้ยงละ
มันจะไปเสี้ยงได้ไงเนี่ย ละว่าเอเอทั้งนั้นนะเนี่ย
เอเอ 35 ก็ได้
บวชโต 30 ป๋าย
หมดแล้วกะป้อ
มีอยู่
มีอยู่กะ
เออ
มีไหน
ไป ไปผ่อด้วยกั๋น ไป มา มาผ่อด้วยกั๋น เนี่ย ละมากวยเนี่ย นี่ก็ออกอะไรหัวละ
มีไหน
ก็เนี่ยฮะ เนี่ย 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 โอ้ หาละ ผมนะ ปุ๊บ มาเล่นบ่งามก่อนแล้ว มางามก่อน
เขาว่าละ อันเนี้ย เก็บเสี้ยงแล้วนะ
อันเนี้ยขายเสี้ยง มันบอกว่าเอาไปขายเสี้ยง ขายเสี้ยง อะไรยังเก็บยังมีอยู่อะไรหัว
มีแหมกะ
เบอร์บอกเบอร์ยะ
มันจะมาออกแต่ออกว่า
โอ้ ไป ไป อะไร มา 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 มานี่แถมอะไรมาพ่อเนี่ย ขนาดพื้นโต๊ะมันยังออกกว่านะ
ไอ้หยังบ่เนี่ย ก็เอาปุ๋ยมาหว่านบ่ได้เนี่ย ออกกับปืนโต๊ะบ่เนี่ย
อันนี้มันใจ้หว่าน อะไร กำปุ๋ยไปมาก่อนปุ๋ยมันโลใส่เนี่ย
เออ
เลยออกนี่แหม หมู
เออ เปิงอี่ป้อมาขอแล้ว
โอ้ยอะ
แล้วมันละขายเสี้ยงแล้วนะเนี่ย
เออ บ่เสี้ยง มันยังมีอยู่นะ เออ อะไรเนอะ
มีอยู่กะ
จะมี
ฮะ
รีบไปอะไรไปผ่อแหม
มีเนี่ย ออกอยู่กะ
อ๋อ ในบ้านเฮาเนี่ย แล้วก็หู
มีไหน
โอ้ ไป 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 มาแล้วเพก็ออกกันแล้ว หูหลับ
มีไหน
ผ่อมันอยู่เสี้ยงเนี่ย ผ่อนะ ผ่อเนี่ย เนี่ย เนี่ย หาละ
โอ้
หาละ ออกยังเฮ็ดท่อมา โอ้
โอ้
เนี่ย นี่หาละ
แล้วมันละเก็บขายเสี้ยงแล้วเนี่ย
บ่เสี้ยง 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 อะไร หูก็มันยังบ่เสี้ยงเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ย ขนาดน่ะ
ออกยังเฮ็ดท่อ
เออ ตะอี้นั่นน่ะ ตะอี้อะไรไล่ผ่อมันตะกี้น่ะ
เออ
มันหลายกิโลแล้วก็
หลายกิโล
หลายกระสอบเนื้อแล้วเนอะ
โอ้
ว่าเขาจะได้
ได้แล้วจะเก็บขายเสี้ยงเลยบ่
30 ป๋ายก็แน่มาเดี๋ยวเนี่ย
เออ
นะ บ่าเดี่ยวเนี่ย ขอก็เป๋นกำขอตี้ป้อจะขอแล้วนะ ขอไปขายเต๊อะ บ่าเดี่ยวเนี่ย แล้วโห กระปุกเนี่ยนะ ปันป๋ายแล้วนะเนี่ย
ปันป๋าย
โอ้โห ปันป๋ายบ่หลุดแล้ว แล้วเสียดายสตางค์
กะ แล้วก็ว่า เปิ้นแล้วก็ว่า แล้วเก็บไปขายเสี้ยงแล้วนะ อี่ป้อมันไปเซาะไปสอยไปปะปะจ๋นได้แต่
โอ้ มันนักเกินบ้านเฮา ไอ้ละ โอ้โห ตี้เฮากว้าง ขนาดนั้นปูนยังบ่ได้ไปผ่อเด้อเนอะ
เออ สวนตังเหนือป่ะ
เออ อันนั้นยังบ่ได้ไปผ่อเด้อเนอะ
บ่ได้ละกั๋วอย่างเดียวเลยป้อ
พี่ใหญ่
เดี๋ยวอี่ป้อไล่เอาลำไยนี่ไปขายปันป๋ายนี่นะ เออ แล้วขออี่ป้ออย่างนึ่งก่อ
ขอหยัง
ขออี่ป้อไปผ่อในห้องน้ำแล้ว แล้วกั๋วมันออกในห้องน้ำเนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ย
เออ ถ้าผ่อห้องน้ำลวดผ่อเสาไฟเลย
เออ ลวดผ่อเสาไฟ
เลย มันต้องออกแน่นอนนะ
เออ อันป้อไปผ่อแล้ว แล้วเอาไปขายก่อนเนาะ
เออ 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 เดี๋ยว
ถ้ามีบอกแล้วเนอะ
เออ ถ้ามีป้อบอกดี ป้อไปผ่อในห้องน้ำก่อนเนาะ ตี้หน้าบ้านนะ
ไอ้เนี่ยไปขายก่อนนะ
เออ ไปเลย
เออ ไปเลย โอเค โอเค
ไป ป้อผ่อห้องน้ำอยู่